สาเหตุที่ควันดำวิ่งไม่ออกนะ นี่นะ ควันดำวิ่งไม่ออก อินเตอร์รั่วอินเตอร์แตกนะฮะนี่นะชัดเจนนะฮะกับคันนี้นะครับ ก็
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา ระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ Isuzu dmax นะ ปี 0708 นะครับคันนี้มีอาการ ควันดำเร่งไม่ขึ้นนะฮะ เหยียบไม่ไปรอบตัดนะครับ กับคันนี้สาหัสนะเพราะว่า FC ไม่มีเวลาเข้าซ่อมเลยนะ อันนี้ เยิ้มทั้งเครื่องนะ รถวิ่งหลายแสนโลแล้วแต่ไม่มีเวลาซ่อมเลยนะครับซ่อมบำรุงไม่มีเลยนะเอามาจอดหนึ่งวันวันนี้เดี๋ยวจัดให้นะกับเคสนี้นะ เราลื้อหน้ากระจังออกมานะ สาเหตุที่ควันดำวิ่งไม่ออกนะ นี่นะ ควันดำวิ่งไม่ออก อินเตอร์รั่วอินเตอร์แตกนะฮะนี่นะชัดเจนนะฮะกับคันนี้นะครับ ก็คันนี้จะซ่อมบำรุงเลยนะเพราะ FC เรา ไม่มีเวลาเลยนะมีเวลาจอดหนึ่งวันเดี๋ยวจัดให้นะคันนี้จะทำอะไรบ้างนะกับคันนี้ หนึ่งเปลี่ยนอินเตอร์นะฮะเช็ค ท่ออินเตอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ ดู test หัวฉีดนะ test หัวฉีดนะครับ แล้วก็เช็คระบบ น้ำระบบแอร์นะคันนี้มาหลายอย่างเลยแต่หลักๆเลยนะครับ ปัญหาเรื่องควันดำวิ่งไม่ออกนะฮะก็เจอแล้วนะฮะแล้วก็แนะนำนะหนึ่ง ตั้งวาล์วนะสองล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ แล้วก็ชุดซีลต่างๆนะ test หัวฉีดใหม่นะครับกับคันนี้ นะ เดี๋ยวจัดให้นะ กับปัญหานี้แก้ไขได้ตรงจุดนะครับ ตรงจุดคือตรงนี้นะฮะควันดำวิ่งไม่ออกแน่นอน 1,000,000%นะตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขให้นะแล้วก็ซ่อมบำรุงจุดต่างๆด้วยเลยนะครับ คอยดูนะกับงานที่ออกมา จะสวยงามเพียงไหนนะหรือว่า มีปัญหาอะไรต่อเนื่องหรือไม่กับคันนี้นะแต่ไม่น่ามีแล้วเราเช็คหมดแล้วนะครับ สภาพหม้อน้ำนะตรงนี้ ที่ท่ออินเตอร์รั่วนี่สกปรกมากนะตอนนี้ล้างให้อยู่นะ แผงแอร์ก็ถอดออกมาล้างใหม่นะครับ ส่วน ตัวนี้นะหัวฉีด test ล้างแล้วนะแล้วก็ ท่อรั่วไม่ดีล้างแล้วนะ แล้วก็ซีล วาล์ว ซีลไม่ใช่ซีลวาล์วนะซีลฝาวาล์วนะครับ ซีลฝาวาล์วซีลเบ้าหัวฉีดซีลแป๊บเปลี่ยนให้หมดแล้วนะ จากเคสนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนที่เหลือก็คือ ติดตั้งอินเตอร์เข้าไปใหม่นะครับ นี่อินเตอร์ ตัวนี้นะครับ สั่งมาเปลี่ยนใหม่นะ ก็ จะล้างทำความสะอาดหม้อน้ำให้มัน สะอาดก่อนเพราะว่าตัวนี้ระบายไม่ดีเนี่ยความร้อนเกิดขึ้นแน่นะแอร์ไม่เย็นด้วยตามมานะครับ ระบายความร้อนไม่ดีนะความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นระบายความร้อนเครื่องแอร์ไม่ดีก็ แอร์ไม่เย็นนะครับ ประมาณนี้นะกับคันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบต่อนะ ล้างทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ เอากับคันนี้นะเปลี่ยน อินเตอร์นะแก้ไขควันดำนะแล้วก็ซ่อม รั่วนะครับผม ซ่อมรั่วอยู่นะ ทีมงานครับไปสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อย ดูเกียร์ว่างนะดูเกียร์ว่างนะ เอาเลย เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวก็ติดครับเดี๋ยวก็ติด ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เครื่องรันทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า ตอนที่ล้างคราบเขม่านะ ตอนที่ล้างคราบเขม่า นะสตาร์ทออกมาแรกๆนี่ควันจะขาวเลยนะครับ นี่นะ ควันขาวไม่มีแล้วก็รันทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยว แตะเบาๆเนี่ยครับแตะเบาๆดิ เบาๆก่อน ควันดำก็ น้อยลงนะ ต่างจากตอนที่มาตอนแรกนะครับกับคันนี้นะ เดี๋ยวคันนี้ จะเติมยาแอร์นะ แล้วรันทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะเติมยาแอร์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวออกวิ่งทดสอบแล้วก็ส่ง FC ได้เลยนะกับคันนี้นะครับ โอ้ยกว่าจะจบก็ค่ำนะครับสำหรับเคสนี้ฮะ มืดๆค่ำๆแล้วนะครับ กับเย็นวันเสาร์นี้นะฮะก็ ส่งงาน FC ส่งงาน FC ครับ กับงานที่ทำไปคันนี้แก้ไขควันดำก็คือท่ออินเตอร์แตกแล้วก็อินเตอร์แตกเปลี่ยนใหม่ นะแล้วก็ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ไปนะครับเคสนี้ จบงานแล้วนะเบิ้ลดูควันไม่ดำแล้วนะครับ ก็ ครับคลิปที่ทำออกไปได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามได้ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on.
Come on.